เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ หลังจากที่คุณแม่ผมอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้นายแทนก็จะชวนทุกคนมาทำเมนูข้าวต้มหมูปัจจุบันครับ <laughs> จริงๆก็คือข้าวต้มหมูผัดเครื่องนี่แหละครับ แต่ใช้คำว่าปัจจุบันแทนคำว่าโบราณนะครับ และอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือ หัวไชโป๊วเค็มผัดไข่ครับ เมนูนี้กินกับข้าวต้มอร่อยมากจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำ2เมนูนี้ด้วยกันนะครับผม ข้าวต้มหมูสับปัจจุบัน และหัวไชโป๊วเค็มผัดไข่ครับ ไปทำด้วยกันดีกว่า เอาละครับทีนี้เรามาทำการต้มกระดูกหมูกันเลยครับนำน้ำตั้งหม้อนะครับ แล้วก็ลงกระดูกไปเลยครับนี่ฮะ1 กิโล ตามด้วยเกลือ1ช้อนชาครับ แล้วก็กระชับรสชาติได้เลยครับ1ก้อนเก๋ๆนะครับ <laughs> ซุปก้อนนะครับแต่ทีนี้ก็รอเดือดครับ เดี๋ยวเรามาช้อนฟองกันครับ เอาละครับพอหมูของเราเริ่มนุ่มแบบนี้นะครับผมสุกนุ่มแล้วนะครับ และทีนี้ก็เติมได้เลยครับกับข้าวนะครับผม ใช้ข้าวสารไปล้างให้สะอาดนะครับ ข้าวที่ผมใช้คือข้าวหอมมะลินะครับ นี่แหละข้าวต้มของแท้ ตามด้วยตั้งฉ่ายครับ2ช้อนโต๊ะ และทีนี้ก็ต้มข้าวของเราให้สุกนะครับ หมั่นคนเรื่อยๆนะฮะอย่าให้ข้าวติดก้นหม้อนะครับ เอาละครับต้มข้าวของเราให้สุกนะครับ นุ่มเลยนะครับ นี่ครับ ขนาดนี้กำลังดีนะฮะ หรือว่าใครชอบนุ่มกว่านี้ก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับต้มให้ข้าวนุ่มเลยนะครับผมขนาดนี้ผมโอเคแล้ว นี่ครับ สวยงาม ทีนี้เรามาโขลกสามเกลอครับ เริ่มต้นที่รากผักชีนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะจ๊ะโขลกสามสิ่งให้ละเอียดยิบเลยนะครับ เอาละครับแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วครับผมสามเกลอของเรานะครับ เอาละครับทีนี้เรามาผัดเครื่องครับผมผัดเครื่องที่ใส่ข้าวต้มมันนะครับเริ่มต้นที่น้ำมันหมูนะจ๊ะ ตามด้วยสามเกลอของเราเลยครับนี่ครับ สิ่งสำคัญก็คือน้ำล้างครกนะครับต้องใช้งานนะครับ ผัดสามเกลอของเราให้สุกหอมเลยนะครับ มีกากหมูด้วยเห็นปะ <laughs> เอาละครับเมื่อผัดสามเกลอของเราสุกหอมแล้วนะครับทีนี้ก็ลงได้เลยกับหมูสับของเรานะจ๊ะลงไปวันนี้ทำเยอะนะครับหมูสับ4 ขีด เติมน้ำสักหน่อย ผัดหมูสับของเราให้สุกเลยนะครับ ทีนี้ก็ลงได้เลยครับกับน้ำล้างครกนะครับผม เติมน้ำอีกหน่อยครับ เอาละครับพอผัดหมูสับของเราสุกแล้วนะครับทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยครับปรุงรสง่ายๆสไตล์ผมก็คือกระชับรสชาติไปเลย1ช้อนเก๋ๆนะครับ1ช้อนชากับผงฟรุ้งฟริ้ง <laughs> ผงปรุงรสครับตามด้วยทอดหอยนางรม2ช้อนโต๊ะนะครับตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ2ช้อนโต๊ะเช่นกันนะครับ เอาละครับเมื่อเราปรุงรสแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อ หอมสามเกลอความเค็ม drop ไปนิดนึงครับเติมได้ครับซีอิ๊วขาวนะครับ ความหอมได้ละ ซิมเบิงอีกเทือ โอเคขนาดนี้พอแล้วครับผมรสชาตินี้นะครับแต่ทีนี้เราเอาเครื่องผัดไปใส่หม้อกันครับผมไป เอาละครับเครื่องผัดของเราเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็เอาเครื่องผัดนะครับลงหม้อได้เลยนี่ โหสวยงามจริงๆข้าวต้มงานวัดของเราเนี่ย จบท้ายด้วยผักหอมๆนะครับผักชีนะจ๊ะแต่ก็ต้นหอมนะครับ นี่ หม้อเดียวเฟี้ยวทั้งบ้าน เอาละเรียบร้อยแล้วครับไปจัดจานกันดีกว่าครับเรียบร้อยครับ กับข้าวต้มหมูสับของเรานะครับผัดเครื่องนะครับวันนี้ข้าวต้มงานวัด <laughs> กลิ่นหอมมาก ไปครับกินข้าวต้มด้วยกันครับวันนี้ เอาละครับระหว่างที่เรารอข้าวต้มนะครับทีนี้เรามาผัดหัวไชโป๊เค็มกันเลยครับผมเริ่มต้นที่น้ำมันนะจ๊ะ ทีนี้ก็ลงกระเทียมได้เลยครับ ผัดกระเทียมของเราให้สุกเหลืองเลยนะครับ เมื่อกระเทียมของเราสุกเหลืองได้ดีขนาดนี้นะครับกลิ่นหอมลงได้เลยครับไชโป๊เค็มนะครับ เอาไชโป๊เค็มไปล้างน้ำด้วยนะครับ ล้างสัก2น้ำนะครับให้ลดความเค็มนะจ๊ะ ผัดไชโป๊ของเราให้สุกน้ำมันเลยนะครับ นี่เลยเติมน้ำสักหน่อย เอาละครับพอเราผัดไชโป๊เค็มให้สุกน้ำมันแบบนี้นะครับก่อนปรุงเนี่ยก็ชิมสักหน่อยนะจ๊ะ ไชโป๊เค็มมีความเค็มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเพิ่มความเค็มแล้วนะครับ กลิ่น หอมกระเทียม วิธีการปรุงรสง่ายๆก็คือน้ำตาลนะจ๊ะตัดหวานจ้า ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ความหวานนี่คือปรับได้ตามความชอบได้เลยนะครับชอบหวานมากหวานน้อยนะครับ อีกหน่อย เมื่อปรุงรสแล้วก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อ ความเค็มความหวานความหอมโอเคประมาณนี้พอครับ เอาละครับเมื่อได้รสชาติที่เราชอบแล้วทีนี้ก็ลงไข่ได้เลยครับวันนี้ใช้ไข่เป็ดนะครับ นี่เคี่ยไข่อย่างเบามือนะจ๊ะ <laughs> เอาละครับไข่ของเราเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับทีนี้ก็พลิกครับ กลับด้านนะจ๊ะผัดไข่ของเราให้สุกเลยนะครับ เป็นไงน่ากินถ้าไข่ของเราเริ่มสุกทีนี้ก็เริ่มยีได้เลยครับผม นี่เห็นไหมฮะมีทั้งสีขาวสีเหลืองน่ากินจริงๆ พอไข่ของเราสุกแบบนี้นะครับก็เสร็จแล้วครับผม เป็นไงน่ากินปะจบท้ายง่ายๆเลยครับต้นหอมซอยสักหน่อยนะจ๊ะ นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยจัดจานครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับ กับไชโป๊เค็มผัดไข่นะครับเอาไปกินกับข้าวต้ม เมนูโปรดประโยชน์เยอะครับโอเคเอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมมาครับ กินข้าวต้มน้ำกันเด้อครับเด้อน้ำกันมา <laughs> ข้าวต้มหมูสับใส่กระดูกหมูลงไปด้วยแต่แม้เวลาเจอกระดูกหมูก็ขาดนะ
พอพอพอ
นี่ครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ทุกคนเห็นว่าวันนี้เรากินข้าวต้มขอให้แม่กินอาหารเบาๆก่อนเนาะร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ค่อนชั่วขึ้นหน่อยแล้ว
ก็ชั่วแล้วเนาะอากาศบ้านเรามันดูแปลกๆนะครับแม่
วันนี้ก็ร้อนจัด
โอ้โห อะไรครับ ข้าวต้มงานวัดของเรานะครับ <laughs> เมื่อก่อนเขาทำกินกันตามงานวัดเนาะ
หนังเรื่องอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวลืมนึกไม่ออกไอเด็กคนนั้นน่ะเป็นเด็กลูกศิษย์วัด
ลูกศิษย์วัด
ไม่ยอมกินข้าวครูพาไปเลี้ยงอย่างดีก็ไม่กิน จะไปกินข้าวต้มที่วัด
<laughs> ข้าวต้มแบบนี้สิฮะ
ข้าวต้มอย่างเงี้ยที่ข้าวต้มเลี้ยงคนนั่นน่ะ
ที่มาร่วมงานนะ
มาร่วมงานนั่นน่ะ
มาช่วยงาน โรยพริกไทยซะหน่อยมันหอมนะครับแม่ ข้าวต้มเครื่องแบบเนี้ย จริงๆเลย
มากินข้าวต้มในกันนะลูกเอ้ยหนู
ครับวุฒิชัยก็กลับมาจากโรงเรียนพอดี
ค่ะ
<laughs> โซโล่เลยลูก กินข้าวต้มด้วยกันนะครับ หอมละมุน และส่วนนี้ก็คือผัดผักกาดเค็มมาแม่ ก็คือผัดหัวไชโป๊ใส่ไข่นะครับหั่นชิ้นบางๆนะครับแต่ว่าบางทีนะถ้าผู้สูงอายุแบบฟันไม่ค่อยดีแล้วก็จะสับก็ได้นะแม่เคี้ยวไหวปะ
ได้ใช่ไหม
ลองหนึ่งนะครับ
พอ
วุฒิชัย เอาแล้วมือทำไมไปแปะพลาสเตอร์อะไปโดนอะไรมา
โดน
มาเนี่ยมาเนี่ยดูสิ
ครับ
ไปโดนอะไรมาเนี่ยหึ
โดนดินสอทิพย์ครับ
ดินสออะไรนะ
ดินสอ
โดนดินสอใครทิ่มอ่ะ
ครับ มัน แบบเพื่อนเขาเอาขาผมนั้นตื่นดินสออยู่แบบเนี้ยเอาเล่นกับเพื่อนแล้วขาเพื่อนมาโดนครับ
เพื่อนเตะใส่เลย
ครับ แล้ว
<laughs> โถคุณครูรู้ไหมนะ
ครูรู้ครับแต่ครู ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
อ้าวเราก็ต้องบอกสิว่าใครเป็นคนทำ อืม หอมกรุ่นนะถ้าข้าวต้มแบบนี้กินซดง่ายกว่าไหมฮะ
คล่องคอดี
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอากาศบ้านผมมันเปลี่ยนแปลง
บทที่ร้อนก็ร้อนจริง
ร้อนมากๆโอ้มาอีกแล้ว <laughs> ร้านเจ้าประจำ อืม
ๆร้อน
ดุกหมู
อาบน้ำสองหนแล้วเนี่ย
อืมเฮ้ยถือว่าหน้าร้อนมาเร็วไหม เดือนมีนาแล้ว
ดู
อืม อีกแป๊บหนึ่งนะครับเดือนหน้าก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วไม่รู้โควิดเนี่ยจะให้เราได้เล่นหรือว่าหยุดเล่นก็ไม่รู้ สถานการณ์ว่าไงครับโควิด-19
เพราะว่าจะมีติดเรื่อยเลยในกรุงเทพเราเนี่ย
สงกรานต์นี้ละฮะ เขาจะจัดงานกันได้ไหมเนี่ย
เขากำลังประชุมกันอยู่อ่ะ
ครับถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็คงต้องงดผมว่านะโควิดนี้ใจร้ายนะฮะทำลายเทศกาลสงกรานต์ของเรา <laughs> ปกติก็จะมีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอพรใช่ไหมฮะปีนี้ต้องสงสัยอาบเฉพาะในบ้านใครบ้านมันนะ <laughs> อันนี้ถือว่าผ่านไหม ไม่เค็มมากเนาะ
อ่า ไม่เค็มมาก
ผมล้างไปสองน้ำอ่ะ เพื่อให้มันจืดลงไง ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน อืม อร่อยนะข้าวต้มหม้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นข้าวต้มที่แบบผัดเครื่องนะฮะเวลารวมตัวกันหลายๆคนนะครับในบ้านนะครับมีคนจำนวนเยอะๆเนี่ยจัดข้าวต้มแบบนี้เลยครับรับรอง <laughs> หม้อเดียวเฟี้ยวทั้งบ้านใครหิวก็ตักกินได้เลยหม้อใหญ่ๆนะแม่เนาะของสามเกลอนะแม่เนาะ
หอมดีจ้ะ
<laughs> แล้ววันนี้นะครับก็จะมีเหลนชายของคุณนายทองย้อยนะครับมาหาเจ้ามิวนิกได้กี่เดือนแล้วนะแม่
2 เดือน
2 เดือนแล้วน้ำหนักเท่าไหร่
5 กิโล
โอ้แก้มยุ้ยมากเลย <laughs> เจ้าเหลนน้อย อืม วุฒิชัย
ครับ
ของโปรดเจ้า ข้าวต้มอุ่นๆหอมๆนะครับเหมาะกับทุกคนในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้สูงอายุข้าวต้มแบบนี้แม่ชอบไหมครับ
จ้ะ
นุ่มนุ่มๆดีใช่ไหมครับวันนั้นน้าคนที่มาหาแม่ชื่ออะไรนะ
ที่บวชอุบล
น้าวน เขาอยู่ตรงไหน
วังสำโรง วังสำโรงพิจิตร
ที่ขับรถมาหาเราอะนะ
นั่นน่ะ
เขามาหาแม่โดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ
มาหาแม่โดยเฉพาะเลย
<laughs> ไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนนะ
30 40 ปีแล้วมั้ง
ประมาณ30 กว่าปีเลย แล้วเขาบอกว่ายังไงนะฮะ เขาเห็นแม่อยู่ในมือถือเหรอ
ไป <laughs> ดูแม่ชอบใจแม่กวักมือ กินข้าว
วุฒิชัยเบิ้ลไหม
ครับ เบิ้ลครับ
มาเซ่
ใคร
แหมแล้วก็บอกว่าเยอะไป <laughs> น้าวนเขาบอกว่าเขาเห็นแม่ในมือถือ
อืม
แล้วก็เรียกทุกคนกินข้าว
อืม
เขาก็เลยคิดถึงแล้วมาหา
อืม
เห็นไหมฮะ30 กว่าปีนะครับเป็นเพื่อนแม่เนาะเพื่อนรุ่นน้อง
รุ่นน้องปีเดียวก็หยัดนะ
อ๋อเป็นรุ่นน้องของคุณนายทองย้อยนะครับเขาแวะมาคุยกันประมาณ2-3 ชั่วโมงอะ <laughs> ดีฮะเห็นผู้ใหญ่คุยกันก็สดชื่นดีนะครับขอบคุณน้าวนด้วยนะครับที่แวะมาทักทายนะครับขอบคุณมากจริง
มาถึงดีใจ
อืม
ได้เห็น
คุยเก่งคุยน่ารักมากจริงครับ
ไอ้เศษมันดีขนาดไหนอะเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ไปอยู่ กระท่อมอยู่ด้วยกันที่ภูทับเบิกนั่นเนี่ยที่เขาเรียกว่าเพชรดำยายนิ่มก็บอกว่าเรียกเพชรดำแม่ก็ไม่สบาย
ครับ
ไอ้วนก็ไม่สบายป่วยเป็นไข้กันนะ
เป็นไข้ป่าเหรอครับ
ไข้ป่าหน้าฝนน่ะ
อืมแล้วเขาช่วยยังไงเนี่ย
แล้วที่ข้าวกินไม่ได้กัน
ครับ
ไอ้อ้อยอุตส่าห์เดินไปซื้อหมูในตลาดเขาค้อใกล้ๆมาอะไรแล้วเป็น10 โลจะมั่งเดินนะ
อืมเดินไป10 กิโลเลยไปซื้อหมู
มาถึงมาหั่นบางๆ
ครับ
เอาใส่กระทะนาบเอาน้ำปลา หยดใส่
ครับ
ไม่มีน้ำมันน่ะ
ครับ
กินรอดตายได้นั้นยังก็นึกถึงไอ้เจมมาเรื่อยมาเลยเนี่ย
อื
ไม่คิดว่าจะเจอก็ไอ้วนนะ
ม
ไม่นึกว่าไอ้วนมันจะมาเนี่ย
<laughs> ครับอืม เอาละครับผมกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับวันนี้เมนูของเราแสนง่ายนะครับข้าวต้มเครื่องนะครับเป็นหมูสับถ้าเกิดใครไม่กินหมูจะเปลี่ยนเป็นไก่สับก็ได้เช่นกันนะครับผัดแค่นี้รับรองว่าอร่อยแน่นอน ส่วนไชโป๊เค็มผัดไข่เนี่ยครับก็อร่อยกรอบผัดให้แบบว่าสุกน้ำมันเลยนะฮะอร่อยมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณน้าวนด้วยนะครับที่แวะมาทักทายคุณนายทองย้อยถึงบ้าน <laughs> เดี๋ยวนะติดปาก
อี เดี๋ยวนี่อะไรวะเชิงพามา
ครับ
ไปเชิงมารู้จักบ้าน
อืม ขอบคุณพี่เชิงด้วยนะครับโอ้ยนานๆเห็นแบบคนรุ่นใหญ่คุยกันนะสนุกดีนะงั้นวันนี้นะครับต้องขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่คอมเมนต์มาด้วยความห่วงใยคุณนายทองย้อยของผมนะครับแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆนะฮะที่ทุกคนเอ็นดูแม่ผม
ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยลูก
ครับ
ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้แม่หายวันหายคืน
ครับ
เดี๋ยวนี้ค่อยชั่วแล้ว
ใจไม่สั่นไม่มึนหัวละร่างกายแล้วก็พยายามที่จะโดบ <laughs> ให้ร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมเนาะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณน้าวนด้วยนะครับที่แวะมาทักทายคุณแม่ผมนะครับว่างๆแวะมาอีกนะครับ
บอกจะมา จะเอาน้ำจีนมาให้เขาทำน้ำจีนขาย
งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับนายแทนกับคุณแม่ผมแล้วก็เจ้าวุฒิชัยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะจ๊ะ
อืมวุฒิชัย
ทุกคนทุกคนเนี่ย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมติดตามเด็กชายวุฒิชัยนะครับบ๊ายบายครับ
<laughs> โอเค อืม